สวัสดีครับแอลนูแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถ เพิ่นเดินรถแว่นเนาะ รถ3ประตูครับเป็นรถหายากรถสะสมบันทอ เอามาแล้วครับนี่เบิ่งกันใกล้ๆชมกันเบิ่งไปน้ำพร้อมๆกันครับว่านาไส้นาสะสมซ้ำใดสำหรับรถกระบะ รถtoyota mighty ครับตัวนี้เพิ่นเอิ้น LN 60นะครับเป็นรถปี90วันทอ เอาชมเบิ่งครับผม นี่ครับนี่ กับรถ3ประตู toyota mighty นะครับ ตัวนี้ครับนี่ทะเบียนนอหนูข้อควาย376ทะเบียนก็สวยอีกตั้งหาก ตัวนี้เอาพาเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆพิจารณาเบิ่งรถ toyota mighty 3ประตูติดได้แล่นได้แล่นรอบประเทศก็ได้เพิ่นว่าเอาว่าแล้วครับนี่ชมไปพร้อมๆกันนี่หน้าตาล่อๆจังซี่ครับนี่เต็มๆเลยแต่ว่ามีตำหนิบอกไว้ก่อนเด้อเพราะว่าตำหนิคันนี้ครับนี่เห็นกันจะๆเลยครับฝากระโปรงตรงนี้ครับนี่ครับสีออกเป็นแผ่นจักน้อยวันเถาะ <laughs> แต่ว่ากันชนเพิ่นในทั้งหน้าเพิ่นนี่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเอาสีเหลี่ยมๆเงาๆตาเต็มๆกันเลยครับตัวนี้เป็นรถปี90วันเถาะเครื่องยนต์ดีเซลโอ้แต่ว่าเครื่องแห้งๆเงาๆเลยวันเถาะครับตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆเบิ่งซุ้มล้อหน้าข้างซ้ายครับนี่ข้างผู้โดยสารนี่ครับนี่มีรอยแตกจังซี่ละแต่ว่าดอกยางล้อนี่เป็นล้อแม็กครับผมพร้อมเพื่อนๆได้ชมได้ใส่กันวันเถาะเป็นซุ้มล้อแห้งๆกันเลยตัวนี้สีขาวครับนี่สองเศษสีวันเถาะเอาให้เบิ่งใกล้ๆครับแต่ภายในนี่เป็นเบาะหนังนะครับ <laughs> น่าชมน่าเบิ่งวันเถาะเอาเบิ่งเพื่อว่าเฮาเป็นทางเลือกเนาะเทื่ออยากได้ไปสะสมเทื่ออยากเอาไปจอดเฮือนจอดบ้านไปเข้าหัวเข้าสวนเป็นรถ3ประตูวันเถาะครับเพิ่นเอิ้นว่ารถไมตี้รถแว่น3ประตูนี่ตัวนี้กระจกหมุนขึ้นลงเอานะครับ ใส่งานได้ปกติครับมีองค์มีแอร์นี่อาจสิได้เช็คอยู่หลายอย่างครับภายในนี่เป็นเบาะหนังล้วนๆเลยบ่มีรอยแตกนะครับเบาะหนังหน้าเบิ่งหน้าส้มบันเถาะใครสนใจอยากนั่นก็มาลองเบิ่งครับเข้ามาชมเบิ่งอยู่ที่พ่อบุตรรถบ้านนะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบันเถาะไปมาบ่ถูกโทรศัพท์เลยครับนี่ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์อยู่หน้าจอบันเถาะครับเนี่ยเป็นเบอร์โทรเจ้าของรถเพิ่นนะครับ ติดต่อพูดคุยกับเพิ่นโดยตรงกันเลยนี่ครับนี่ทางด้านหลังคาแห้งๆกันเลยครับบ่มีรั่วมีซึมนะครับตัวนี้เป็นรถกระบะ3ประตูเพิ่นเอิ้นรถแว่นเป็นรถหายากจักน้อยเพิ่นว่าครับตามท้องตลาดบ่ค่อยมีขายครับตัวนี้เพิ่นเอิ้น LN 60แต่ว่าบางรุ่นเพิ่นก็เอิ้น LN 58เนาะแต่ว่านี่ก็เว้าตามเฮียเพิ่นบอกเนาะครับเจ้าของรถเพิ่นเว้าข้อมูลสู่ฟังมันเถาะตัวนี้ผมก็บ่สันทัดปานใดครับสำหรับรถกระบะรถแว่นเนาะครับก็สิเว้ารีวิวให้เพื่อนๆ FC ให้พี่ๆน้องๆได้ชมได้เบิ่งไว้วันเถาะเพื่อเป็นทางเลือกเพื่อสนใจ อยากเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่ออยากเอาไปใช้ไปสะสมครับเป็นรถแว่นเพิ่นว่า ตัวนี้จะผลิตหน่อยจักหน่อยครับเป็นรถหายากในรุ่นจักหน่อย เดี๋ยวเปิดทางหลังให้เบิ่งครับนี่ อึบนั่นครับนี่เบาะยังคือเก่าคือเดิมครับแอร์กะยังคือเดิมมันเถอะครับนี่แต่ว่าใส่ได้บ่ใส่ได้อันนี้บ่การันตีเด้อ <laughs> เอานี่ครับนี่ทางรอบตะเข็บข้างๆครับนี่รถคันนี้บอกเลยว่าบ่เคยพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักชนหน้าชนหลังมาแน่นอน เพราะว่าเป็นรถสะสมครับนี่เป็นรถเก็บของเฮียเพิ่นครับดังนั้นบอกไว้เลยว่ารถสะสมนี่คัดพิเศษจักหน่อยครับบ่ว่าจะเป็นฝาธงฝาท้ายเป็นเบาะเป็นหยังที่ว่าสมบูรณ์กันคักเติบมันดอกครับเพิ่นยังสะสมเนาะเอาให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งครับ FC ได้ชมกันวันเถาะครับนี่ เทียสนใจอยากเอาไปใส่เนาะเทียสนใจอยากเอาไปติดเฮือนติดบ้าน เป็นรถรุ่นพิเศษเพิ่นว่ารถ3ประตู เป็นรถแว่นไม่ตีเนาะครับตัวนี้แต่ก่อนแต่แก่นี่ก็ถือว่าเป็นรถได้รับความนิยมเติบวันเถาะนี่ครับช่วงคันล่างคัดซี่แห้งๆนะครับเดิมๆอยู่เลยวันเถาะครับนี่ตัวนี้เซ็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับเกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดาเอานี่เบิ่งก่อนครับนี่ยังบ่ทันได้เช็ดถูทำความสะอาดให้เบิ่งกันแบบชัดๆซะก่อนครับนี่ว่าความเดิมเพิ่นนี่ส่ำใดวันเถาะให้เห็นกันจะๆเลย ภายในครับนี่บ่มีรอยเจิมครับนี่อาจจะมีคราบจักหน่อยเพราะว่าบ่ได้ทำความสะอาดกันนาน ตัวนี้ก็พิจารณาเอานะครับเด้อคอนโซลหน้าสวยๆครับบ่แตกนะครับสำหรับรถกระบะโตโยต้ารถ3ประตูครับเป็นรถหายากในตลาดจักหน่อยครับนี่ด้านนี้ก็เป็นล้อหน้าครับนี่ ครับซุ่มล้อหน้าให้เพื่อนๆได้ชมกันเบิ่งครับนี่ ว่าความแห้งของล้อหน้าเพิ่นนี่สิส่ำใดวันเถาะแต่ก็มีสี มีรอยแตกนะครับสีครับนี่ เนื่องจากอายุอานามเพิ่นนี่ก็สิบ่เข้า30กว่าปีแล้วบ่ครับ <laughs> ติดเครื่องให้เบิ่งครับบัดนี้ นี่ บึ้มเดียวครับ เดี๋ยวเปิดกระโปรงนิดนึงครับ เอาให้ช่างเพิ่นเปิดกระโปรงให้เรียบร้อย ครับ ชมเบิ่งก่อน นี่ อันนี้ติดสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยครับเครื่องบ่สั่นบ่ดิ้นนะครับเครื่องยนต์ทำงานปกติ ตัวนี้น่าใช้อีกคันหนึ่งวันต่อ บ่ควันนะครับตัวนี้ไม่ควัน นิ่งๆเลยครับตัวนี้ เครื่องนิ่งมาก เบิ่งภายในครับ ตัวนี้วิ่ง เลื่อนไม้ครับนี่เอา แอร์เย็นตัวนี้ครับ เพลงเพราะเบาะหนังเอา สำหรับไมตี้เอกคันนี้รถ3ประตู ราคาพิเศษกันเลยปี 1990 ปกติเมื่อนี้ขายกันพิเศษปกติราคา สูงจักหน่อยแล้วบ่ค่อยปล่อยซ้ำครับเมื่อนี้มาปล่อยกันในราคาเพียง 69,000 บาท นี่ครับฟังบ่ผิดนะครับ 69,000 บาท เอาสนใจรายละเอียดสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอกันเลยนะครับกับเจ้าของรถโดยตรงครับกับเฮียเจ้าของรถอยากต่อรองหรือว่าอยากให้ทิปอยากขึ้นราคาเพิ่นก็ถามเพิ่นโลดวันเถาะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ